ดวงดีดวงร้ายคนเกิดวันพุธกลางวันตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 7 ธันวาคม 2568 สัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์แห่งความสุขสบายนะ มีความสมบูรณ์พูนสุขมากๆ มีความพรั่งพร้อมมากๆนะครับ ก็เป็นช่วงที่ดีนะครับ แล้วก็มีเกณฑ์จะได้ทำบุญทำทาน หรือได้ช่วยเหลือคนยากคนจน คนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากอยู่ ก็ถือว่าดีนะครับ ขออนุโมทนาล่วงหน้าเลย เป็นช่วงที่ลึกๆแล้วเนี่ยจริงๆ ภายนอกนี่ดูยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ แต่ข้างในนี่มีความกลัวมีความกังวลมากๆนะครับ ก็ต้องพยายามอย่าไปฟังเสียงนกเสียงกา เสียงคนที่พูดจาไม่ดี พูดบูลลี่ หรือพวกคำครหาซุบซิบนินทาทั้งหลาย ห่างได้ห่างออกมานะครับ พวกกอสซิบทั้งหลายนี่ทำให้คุณเครียดให้คุณกังวลเปล่าๆสิ่งที่ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเอกสารสัญญา หรือพวกกฎหมายกฎเกณฑ์อะไรต่างๆนะครับ ช่วงนี้อาจจะเจอเรื่องพวกนี้ต้องรอบคอบระมัดระวัง อ่านสัญญาก่อนจะจรดปลายปากกานี่อ่านให้ละเอียดนะครับ ต้องมีความรอบคอบไว้ หรืออาจจะมีเรื่องของคดีความนะ ถ้าเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งต้องพยายามเลี่ยงให้ได้ การทะเลาะเบาะแว้ง การขัดแย้งทั้งปวงนี่อาจจะเป็นสาเหตุนำไปสู่ความเครียดตรงนั้น แล้วก็ขึ้นลงขึ้นศาลนะครับ ถ้ามีคดีความนี่มีโอกาสจะแพ้คดีค่อนข้างสูงนะครับ อย่าเสี่ยงดีกว่า ถ้าลอมชอมกันได้ประนีประนอมได้จะดีที่สุด ถ้าเกิดมีเรื่องพวกนี้นะครับ หรือเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนนะครับ อย่าทำอะไรเสี่ยงๆนะครับ มีโอกาสที่คุณจะเจ็บเนื้อเจ็บตัว ถ้าลงทุนอะไรก็มีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงได้ ช่วงนี้การเงินน่าจะดีแต่ก็ต้องระวังปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็อาจจะใช้เงินค่อนข้างฟุ่มเฟือย เป็นสายเปย์มากจนเกินไป อันนี้ต้องระวัง ช่วยคนอื่นก็ช่วยเท่าที่เราไม่เดือดร้อนซะเองนะครับเพราะช่วงนี้อาจจะทำอะไรโดยความประมาทเลินเล่อได้นะครับนะอย่ามองโลกสวยจนเกินไป มีเกณฑ์เดินทางไปโน่นไปนี่ บางคนอาจจะไปท่องเที่ยวก็ได้ แต่เดินทางก็ต้องระวังนะครับ เดินดีๆ อาจจะสะดุดหกล้มได้ เรื่องของความรักเป็นช่วงที่คุณอาจจะแพ้ทางเรื่องพวกนี้นะครับ ก็อาจจะมีปัญหาที่มาจากเรื่องความรักได้ แล้วก็ถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วก็อาจจะต้องพยายามคุยกันดีๆนะครับ ช่วงนี้คุณอาจจะเครียดมาก ก็เล่าให้คู่ของคุณได้รับรู้บ้างนะครับนะเขาอาจจะยุ่งเขาหรือเธอยุ่งอยู่กับการทำงานหาเงินนี่แหละ มีเวลาคุยกันดีๆ จะได้ช่วยๆกัน ส่วนเรื่องสุขภาพระวังนะปวดหลังโรคที่เกี่ยวข้องกับบริเวณหัวหน้าไอ้หัวศีรษะอะไรต่างๆนะครับ อาจจะต้องผ่าฟันคุด หรือมีการทำศัลยกรรมอะไรต่างๆบนใบหน้านะครับ ก็ระวังหน่อยละกัน อาจจะมีปัญหาพวกกระเพาะลำไส้นะครับทำงานผิดปกติได้ หรือพวกฮอร์โมน พวกระบบน้ำอะไรต่างๆในร่างกาย เอวก้นต้นขาเราลงไปก็ต้องระวัง ดูแลสุขภาพให้ดีครับ